เวลาที่คุณมีคุณกำลังใช้ไปกับอะไร คุณกำลังใช้เวลาให้หมดไปวันๆ หรือกำลังใช้มันเพื่อเพิ่มคุณค่าและเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณ ผมไปอ่านเจอเรื่องราวหนึ่ง ซึ่งอาจช่วยให้คุณเข้าใจการใช้เวลามากขึ้น ชายชราคนหนึ่งรู้ตัวว่าอีกไม่นานจะต้องจากโลกนี้ไป เขามีทรัพย์สมบัติมากมาย พร้อมจะยกให้ลูกชายทั้งสองของเขา แต่มีของมีค่าอยู่สิ่งหนึ่งที่เขาเป็นห่วงมาก และตัดสินใจยากว่าจะมอบให้ใครดูแล เขาจึงคิดหนักมากว่าจะต้องตัดสินใจให้ของมีค่าชิ้นนี้แก่ใคร เพราะทั้งสองก็เป็นลูกชายที่ดีทั้งคู่ วันหนึ่ง เขาเรียกลูกชายทั้งสองคนมาหา และมอบท่อนไม้ให้ลูกชายคนละหนึ่งท่อน แล้วบอกกับลูกชายว่า เธอทั้งสองจะทำอะไรกับมันก็ได้ในอีกหนึ่งอาทิตย์ ให้เอาผลงานของเจ้ากลับมาให้พ่อดู เมื่อหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ลูกคนที่หนึ่งเทถ่านลงที่หน้าบ้าน เพื่อให้พ่อดูว่าท่อนไม้ที่พ่อให้มา เขาเอามันไปเผาทำถ่าน ลูกชายคนที่สองวางรูปม้าที่แกะสลักจากไม้ เพื่อให้พ่อของเขาดูว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาเอาท่อนไม้ที่พ่อให้ไป แกะสลักเป็นไม้ที่สวยงาม ชายชรารู้ในทันทีว่าเขาจะมอบสิ่งสำคัญให้ใครดูแล เขาได้มอบเงินสดมหาศาลให้แก่ลูกชายที่ทำถ่านจากท่อนไม้ และสั่งเสียไว้ว่าให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด และได้มอบธุรกิจการเดินเรือสำราญกับเงินไม่มากนักให้ลูกชายคนที่สองที่ทำม้าแกะสลักจากท่อนไม้ ชายชราวัดสติปัญญาของลูกด้วยท่อนไม้ เพื่อดูว่าใครจะเดินหน้ากิจการต่อไปได้ดีที่สุด จากนั้นไม่นานชายชราได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ ลูกที่ทำถ่านจากท่อนไม้ก็ใช้ชีวิตของเขาด้วยเงินที่พ่อให้จนหมด ก่อนที่ตัวเขาจะจากโลกนี้ไปเสียเอง ส่วนลูกชายคนที่ทำม้าแกะสลักจากท่อนไม้ดำเนินกิจการต่อจากพ่อจนร่ำรวยยิ่งกว่าเดิม ท่อนไม้ในเรื่องนี้ก็เหมือนกับเวลาของเรา คนเรานั้นมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่เราใช้มันไม่เหมือนกัน บางคนใช้ไปกับเรื่องไร้สาระ ปล่อยให้เวลาหมดไปวันๆ ชีวิตเขาก็ไม่พัฒนาและย่ำอยู่กับที่ กับอีกคนใช้เวลาเพื่อสร้างประโยชน์ เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่น ชีวิตเขาก็จะยิ่งดีขึ้นดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าคุณใช้เวลาไปกับการออกกำลังกาย คุณก็จะได้สุขภาพและร่างกายที่แข็งแรง ถ้าคุณใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือ คุณก็จะเพิ่มความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ถ้าคุณใช้เวลาไปกับเรียนรู้เพิ่มทักษะ นานวันเข้ารายได้คุณก็จะเพิ่มตามทักษะที่มี คุณภาพชีวิตของคนเราขึ้นอยู่กับคุณภาพของการใช้เวลา ลองถามตัวคุณเองดูว่า คุณกำลังเผาเวลาทิ้งให้กลายเป็นถ่าน หรือคุณกำลังใช้เวลาไปกับการปรับปรุงพัฒนา เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณในอนาคต อย่าได้โทษโลกนี้ว่าไม่มีความยุติธรรม เราทั้งนั้นที่ทำตัวเองมาทำท่อนไม้ของคุณเถอะ เพราะนั่นหมายถึงผลตอบแทนในชีวิตคุณ เอาท่อนไม้ไปทำถ่านก็ขายได้ถุงละ 55 บาท เอาท่อนไม้ไปทำม้าแกะสลักก็ขายได้ตัวละ 5,000 บาท มันอยู่ที่คุณจะเอา 55 หรือ 5,000 บาท